มาแท้เอิ้นไปไสนี่ฮะ
เด้อหมู่พวกนี่
ก่อนเบิดนี่นี่
โทรหาก็บ่รับ บอกว่าน้ำเบอร์อยู่เทิงฟ้าพุ่น เงินหมื่นสองหมื่นกูบ่ได้เสียดายเด้ ใช้มื้อหนึงเบิดเป็นแสนกูก็ใช้มาแล้ว เช็คแล้วล่ะบ่สินค้านั่น
นี่เด้
ครบอยู่บ่ล่ะ
ครบ <coughs> น้ำสไลด์แดง เรือฟ้า
เออ
บีไอสตาร์แล้วก็วีวันเฮิบ
เอออันนั้นก็กาแฟบีสตรอง
อืม
ครบอยู่ดอกเนาะ
ครบ
แล้วบ่ครบก็ตัวโทรไปสั่งใหม่ ศูนย์แปดห้าหกสี่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่
จะต้มให้ผู้ใดเดี๋ยวนี้ย่างมานำทางหั่น
โอ้ยจงให้บ่คมสันนะ
โอ้อ้ายคมสันนั่นบ่
เออบักเดียวนั่นละ
เอาส่งนึงข่อยคือเห็นนั่นเลามาหาเจ้าอยู่ซั่น
เออก็หมู่กันเนาะไปมาหาสู่กันก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันตะกี้ก็ได้ แต่ว่ามันก็บ่เข้าใจเฮาจักเม็ดเด้ดน
เอ้า บ่เข้าใจเรื่องหยัง
เอ้า เราจำมันบ่ได้บ่ตะกี้หั่นเรื่องมันปาเมียหั่น
อืม
เบิดเนื้อเบิดตัวบ่มีหยัง ให้อีสิอีสิมาหาเฮามายืมเงินเทื่อละพันเทื่อละหมื่นเทื่อละห้าพัน ว่าจะไปเฮ็ดงานกรุงเทพ
อืม
ตั้งหลักปักฐานได้กลับมากูสิใช้หนี้มันเลยเคยหมอว่าซั่นมันว่า
โอ้ สมพอบ่เห็นหน้าเลาโดนเนาะ เลามามื้อใดล่ะหั่นอ้ายคมสัน
มาหมู่ก้อนนี่เด้
บ่
เออ มาเท่านี้บ่ธรรมดาเด้หมอ จักสร้อยจักแหวนจักเงินจักทอง
อืม
สร้อยข้อมือก็เส้นเฮาสามนิ้ว
บ่
สร้อยทองคำอยู่นำคอก็เส้นเฮาปูมือนี่
โอ้
แนมไปเห็นนั่งเธอเลยอยู่รถป้ายแดงพุ่น เบาะถุงพลาสติกก็ทันได้ออกจากเบาะอยู่ใหม่ครับ
เอ้าก็ดีตั่วหมู่เขาไปได้ดีแหม เจ้าอั่นไปเครียดไปขมหยังให้เลาอ้ายคมสันน่ะนะ
จักสิเว้าจั่งใดเนาะกับมันเนาะ โทรไปหาก็บ่รับ
อืม
โทรไปสามสายสี่สายนี่ อย่าได้เฮาทวงเงิน
อืม
เงินสมองมันไหลเอิ้นใส่ก็บ่ปากเฮ็ดคือจั่งบ่รู้จักเฮานี่ เงือดไหลหมู่พวก
แม่นอยู่บ่ เลาบ่เป็นคนจั่งซั้นนะอ้ายคมสันน่ะ บ่แม่นเขาอั่นบ่มีเวลาคุยกับเจ้าซื่อซื่อบ่ คนเคยอาศัยกัน มันก็ต้องอาศัยกันได้ล่ะ เบิ่งซะก่อนแหมเจ้าก็ได้
น้ำปลาเมียมาหัวซักหัวขวบมาหาเฮา อยากได้นั่นอยากได้นี่อยากได้เงินเฮาก็ซอย
แหน่กลับมาเว้าเรื่องนี้อีกล่ะ ก็สร้างเขากินข้าวนี่นะแนวมันสิอิ่ม
ห่วยรุนเนาะ มึงเด้อ คันกูปาเมียกูก็ไปยืมเงินมึงมาใส่เฮือนล่ะวะบ่คบกัน
เออเขาก็สิตอบแทนเจ้านั่นล่ะว้าย เจ้าสิปาข้อย
เออมันเป็นจังไดดอกคนเฮานี่
เฮ้ย
งานมายืมเงินกูอยากได้เท่าไหร่กูก็ให้ยืม บาทได้ฮอดตากูยืมมึงมั่งบ่โดนดอกเดี๋ยวมึงเจอ
ว้าย บ่โดนดอก
เออ
เฮ้ย โอ้ยเฒ่าห่าเจ้าสิป้าข่อยอีหลีซั่นบ่เดี๋ยวนี้
ห่วยกูจะแก้แค้นมันนี่นะ
เฮ้ย
ให้มันหนวดจักได้ไหมใจกูบ่ซอยมึงมาตลอดเป็นจังไดกูสิป้าแม่มึงอื่นซะว่าเมียนี่
ว้าย เฒ่าห่าเจ้าสิมาป้าข่อยจังไดบาดนี่เป็นบ้าติ
ห่วยกูใจให้เนาะ
อ้าวอ้าวเครียดให้หมู่เจ้าก็ไปให้หมู่ตัวติ อันมาปลอมนี่ก็จะแม่นหาใหญ่ บ่นะหมู่สิซื้อมึงสิตายติ มันเดือดร้อนเท่ากูพี่บักฮวกมึง
นั่นแล้วว้า